โอ ละนอ เอาล่ะฮานี่ขอกราบไหว้คุณพระขอเดชะบารมี ละคุณพระศรีอริยะคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงมาดลบันดาลทั้งคุณศีลคุณทานคุณเมดามารดา จงมาปกมาคุ้มจงมากุมมาบัง ให้มากัง มาเลือหมอลำมือเอ ไว้ โอ ละนอ นวลนวลเอ เอ สองมือยกใส่เก่าก้มกราบคารวะสาธุเด้อคุณพานอพุทโธองค์ลำเมื่อนี้มาลำลองฉลองบุญคุณพอคิดอันใดก็ให้พอเห็นแจ้งสองธรรมไหวไปหมดทุกกรรมคุณพาอรหันให้มาปันละวิชาแบ่งภูมิความดูเมื่อนี้มาลำสู่สิงก่อนวาทาให้มาสู่ผู้ขายไล่ข้างห่างหนีผู้ขาลำมือนี้ยกคอย่อแขนให้ถือกับเสียงแค้นในหมอน้ำจำได้ศิลไมลำสาลีลาบทบาทให้สามารถเก่งกามีนาสาลือให้คนสาออกอือลือเด่นเป็นประวัติลำลงเนียนหรือว่าตลอดลำในบ่อย่ามีหามีหันการลำลองแอวผิดจากงานนี้แล้วงานหน้ากายเสียให้มีผู้เอื้อเฟื้อสู้ซอยงานหลังให้คนฟังย่อยงว่าลำพอใส่ไปลำใส่คนยองลือซาสมสื่อให้คนลือแตกจนให้น้ำกลแห่ตามสิบแม่น้ำสาวแม่น้ำได้ยินหอดมาหา สาละทุกคนคู่บาผู้สั่งสอนความรู้มาสู่มาคำอายามลำยามลองให้เป็นก่อนของน้องฟังอะไรมวนหูเพิ่นนาจะนาพวงพัดผู้ที่สอนความรู้สอนมาสอนก่อนผู้เฒ่าฟังลืมนอนนางน้ำจนแจ้งยาผู้ข้าแสดงคอยคู่บาขานำมาอยู่ซอยให้ผู้เป่าซ้ำหน่อยหลงเอินแม่บักคำคนภาษีเลิศลำรัตนาไตสามให้มาสิงก่อนลำมอนปานเกินน้ำยามมียามขัดของสามองใสปานแวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นน้ำปองซอยดึงให้ผู้ฟังทราบซึ่งย้ำก้าวก่อนทะเลงเสียสาแดงแนวในให้ก้าวจะจงตามปฏิพันธ์คำว่าให้ไหลมาคือน้ำแกงตั้งแต่เว้นสอดแจงให้รักหน้าเต็มทวีผู้ขาลำอยู่นิ่งสถานที่ชุมนุมคนละประภูมิอากรักษาเมืองมันจงมาบรรดาลให้คนฟังสอดหงให้ยาป่ายาลุงทั้งพ่อแม่ละพี่น้องฟังแล้วมวนใจคนมีนามันดาให้มาอยู่ใกล้ใกล้อะไรห่างวังป่าห่างคนทำคุณพระตลอดผู้บาพร้อมมาซ้อมมาสิงอลิงอแนมสอดส่องตลอดพี่และน้องไก่ไก่คู่สุคนพวกพ่อตู้เมสนขอกราบไปหมดผู้ละที่มาในงานความหมุนในวันนี้ขอชูมีย้อนนิ้วประนมก่อนก้มกราบบางที่มันหยาบสาความเบาแต่ละตอนกะยาเป่าเดือดร้อนฟังก่อนอโหสิทั้งพาสุงงชี้มาสการขอน้อมขอน้อมภาวะก่อนลำนี้มีทั้งดีทั้งสัวมันลดเป็นเอเลปนเข้าใส่กัน ใส่กันลดปนเข้าใส่กันนะฮะ อาถือว่ายกเรียกแหกมานไว้อ่อยกคู่เป็นหลักการธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าศิษย์ผู้ใดบ่ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์แสดงว่าศิษย์ผู้นั้นสิบ่เจริญแม่นเจริญไปได้ก็เจริญไปได้บ่โดนเพราะฉะนั้นแล้วคุณแม่พ่วงพันเสียงเรไลคุณพ่อวีระโชคคำกองผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ลูกสาวลามื้อนี้ผู้ข้าขอยกไว้เหนือเก้าเท่าเหนือหน้าภาคสาธุต่อรองลงมากราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์ผู้เพิ่นเป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ในงานค่ำคืนมื้อนี้พร้อมไปด้วยกราบสวัสดีไปทางท่านผู้นำของเฮาผู้มาเปิดการเปิดงานเจ้าหน้าที่รักษาการรักษางานพร้อมทั้งกราบสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนผู้อยู่ด้านหน้าเวทีเนาะพี่น้องอำเภอ โอ้ขอน้ำดื่มน้ำดื่มเบิดเนาะประกาศขออนุญาตแจ้งไปทางเจ้าภาพในเด้อขอน้ำดื่มอีกเนี่ยบ่พ่อว่าสั่นว่าเออทีมงานมื้อนี้กินน้ำเปียงจักน้อยมันฮ้อน <laughs> เอาเพราะฉะนั้นแล้วถือว่ากราบสวัสดีพี่น้องทางอำเภอโกสุมของเฮาหรือว่าพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลอยู่หน้าเวทีเบิดสุขุสุคนค่ะพิเศษที่ขาดไปบ่ได้นั่นก็คือทีมงานเจ้าภาพของเฮาเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเมื่อนี้สร้างน้ำทำบุญเบิดเป็นแสนกะบ่ยานเบิดเป็นล้านกะบ่กลัวขอเสียงปรบมือสวดเป็นเกียรติให้เจ้าภาพของเฮาแน่ค่ะเอาเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อนี้สุนิศาเสียงเล่ไล่มาเมื่อนี้บอกกล้ารับรองห้องโตจ้า อันไหนก่อนแม่ โอ้อดไปสักก่อนแม่จะพามาเดี๋ยวไปหาอยู่เด้อ
ฝนตกว่างหันกับว่างจากตรงอยู่ห่างลิ้นเนาะเฮานะ เอาคู่ตรงเนี่ยแม่บ่เนี่ยแม่โอ้ยจักจำพร้อมเนี่ยเฮาก็ได้ <laughs> มาแก้นสมหลักดอกฟ้าขอ
โอ้ยตกกับว่าพ่อสิได้พ่อคู่เอาแม่ตกวังหันก็ได้ตกพ่อซุ่มพ่อเย็นนี่ล่ะเอาเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อนี้สุนิศาเสียงเล่ไล่มาเมื่อนี้บ่มีแนวฝากตอนเด้อแม่เด้อนอกจากเสียงลองเสียงลำเออจักสิเป็นจังใดบ่กล้ารับรองห้องโตออกตนออกตัวไว้ก่อนเมื่อนี้เสียงอาจสิว่าเต็มที่เนาะแม่เนาะเออเป็นหวัดจักหน่อยเสียงแตกจักหน่อยจ้า เพลงหยังก็แม่ บ่โสดบ่อนุญาตให้จีบ กับมักบ่าวรุ่นน้องปาดมาท่านสมัย <laughs> เดี๋ยวลองให้เด้อแม่เด้อเอาเมื่อนี้ถือว่ามาควบคู่กับไผฮะ
ได้ผู้เดียวติ
อืมเดี๋ยวจักน้อยกับฮอดที่ดอกเออรอสักก่อน เมื่อนี้มาควบคู่กับไผกับหมอลำอภินันท์น้อยดาวเหนือผู้ลังคนกะซาได้แม่ซาไว้แต่ปีที่แล้วพุ่นนะ เออเออบอ ซาบาบักแบงเคิงสิมาล่ำบ้านเฮาพะนะว่าเออนี่ละโตแท้ก็ได้เป็นจังไหนแม่รอบอ คันรอขอเสียงแน่จ้า ว่าบ่แม่นสิไข่ยุติอภินันท์เอานี่ละมาเจอหน้าเจอตาจังซี่แล้วให้เกี่ยวฝากพี่น้องผู้อยู่ด้านหน้าเวทีเกี่ยวฝากผู้สาวผู้อยู่หน้าฮ้านผู้สาวก็มีแต่รุ่นนี้เด้ นี่ละรุ่นสีเลี้ยงได้คันเอาเมียเอารุ่นนี้เด้อเออพ่อได้เพื่องผ้าอาศัยกันแน่เฮาก็ได้เอาเกี่ยวจังเลยหมอแค้นโจเฮา เอออันนี้หมอลำไฟไส้ทั้งลางเด้อแม่เด้ออันนี้หมอลำไฟไส้ทั้งเทิงห่านเออยังตามหมอลำไฟยิ่งเดี๋ยวนี้บ่ทันมีครูให้เล่า หาเด้อบ่นี้หมอลำไฟยิ่งเด้อ
เดี๋ยวเอาผู้ส่งไล่ๆคือกันนี่เพียง
ฟังเอาเด้อมาฟังก่อนเกี่ยวฟังเอาเด้อมาฟังก่อนเกี่ยวไปเกี่ยวเกี่ยวย่อยมาเด้อคนเอ่ยมาเด้อคนเอ่ยจะสลับกับก่อยฟังแล้วอร่อยหูมาพบพ่อยอดสู้สวนพ่อเขาเจ้านาดังมัวเมาลงไปละมึนยินเสือเห็นที่เนื้อข้าวนี่สตินั่งทางบ่เทียงมาเด้อพี่มาเด้อพี่มาเห็นสีกันจังอยากแห้งสอนเบิ่งอะเด้พี่เจ้านี่พี่เจ้านี่ เป็นคุณคุณพี่น้องทั้งกุดลังเนาะพี่เจ้านี่พี่เจ้านี่เหลือเศรษฐีบาเกลบเกเลบ่แลเรียบจากพวกแก้วใบหมอนบ่อ่อนตามานหอมจอมใจเจ้าบ่ไม้เตียงเฮียงอวมจอมใจเจ้าบ่ไม้เตียงเฮียงอวมเสขเรามารักไว้ชายกูผู้ดีปีลีผู้แก้มเจ้าปีลีขอบพระคุณค่ะพี่น้องทั้งกุดลังเออไปใส่กะน้ำมาหาคือเกาไก่ไก่กระไดเนาะแม่เนาะเอออันนี้พี่น้องจากโกสุมอันนี้จากกูลัง
มาดามอี
มาดามอีดของเฮามาหมอแค้นโจหมอแค้นรัก เดี๋ยวขออนุญาตจะเข้าเด้อแม่เด้ออ้าวหมอแค้นรักเพิ่นเปลี่ยนชุดอยู่แม่ฝากไว้นี่ก็ได้ดอก
แล้วอั่นบ่สำบายมื้อนี้หมอแค้นสมหลักแล้วบ่มีแห้งตัว
เป็นหยังล่ะ
ป่วยพะนะไปหลายมื้อแล้วจม
เป็นหยังอ่ะ
จมว่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นในร่างกายแล้ว
โอ้ขนาดยินว่าเงินว่าคำนี่ยากปานใดก็มาตัวละเนาะแม่เนาะ อืมเอาเสียเขาข้างในแน่
เอาก็ได้ยินข่าวว่าเป็นโควัดจันดอก บ่บ่แม่นโควิดนี่โควัดโรคใหม่
เอาก็เป็นกับที่เป็นน้ำกันเบิดตัวชาติจีรถมาน้ำกันอยู่
อย่ามาหาเป็นเด้อ ฮอดใช่ล่ะ โอ๊ยเนื้อโซเฟอร์ตาย มาแม่มาแม่ อย่าโซเฟอร์ตายมันบ่แม่ เอาขึ้นมาเลยมาเลยบ่เป็นหยังขึ้นมาเลยมาได้มาได้ทางพี่แม่อิดพี่ทางพี่ ป้าโซเฟอร์ก็ได้เงินเออ น้องเตะเอาไปไปไป เงินคำ เออ
ต่อย่ง คือปญญงแต่เลย เหลือผู้หนึ่งครับโซเฟอร์ครับมาดามครับ เหลืออีกผู้หนึ่งครับโซเฟอร์บ้านใดครับ
ไปล่ะไปล่ะโซ่ไหนใส่ใส่
ครับผมนี่แหละครับขับรถมาเองก็ได้
โอ้ย
กินหลายตัวโพดดอกเนาะฮอใส่ละบังหันน่ะฮอใส่แม่ ตีปีนี้เอามาจำควันล้ำได้อยู่ตัวนี่แม่เอาฮอดมองนี้แล้วเนาะพี่เนาะ เป็นตาให้ไปนาหานน้ำอยู่ไปบัดนั้นแล้วก็จำซอยบัดนั้นแม่ เอามา ปีลีผู้แก้มเจ้าปีลีมองนี่ติพี่ ว่าคือดีแท้วะ โอ้ โอ้ย
ยังว่าท่านได้เบิดยุติแล้วเนี่ย
ฟังหันมันตกใส่ วิทย์อันรถเก๋งหมอแก้นบนและยานหลายบางหันคอยกระตกใจคือกันลุ่นน้ำว่าเป็นเลขเฉียออกเนาะใช่หลังคาเลยเหลียแต่สิตกใส่รถเด้อจันเนาะ เบิดอะละเบิดอะละ ปีลีผู้แก้มเจ้าปีลี ปีลีผู้แก้มเจ้าปีลี สำนี้เจ้าสีบอแลเลียวสีบอไม้คงจะสันบอแก้มอำทามหมอลำเจ้าสีบออยากได้หมอลำเจ้าสิบออยากได้เอาไปเป็นไพ่แม่เจ้าลองดูอดสะลองใจลูกเกิดพ่อบัวบานเย็น เห็นใจน้องละมองเมินเอินใส่เห็นใจน้องละมองเมินเอินใส่สิบ่เรียบเรียบได้บ่น้ออายซ้ำนางพอดอกตังหอมดอกกาลิกาดอกบัวพาลำนได้กินชนชมชื่นท่านกึ่งกินได้ละคือกับติมหลอดบอกนั่นหนึ่งบอกกระจอดแต่ใจชาวบ้านบ่เห็นสาวนางน้องสาวนางน้องว่าแม่นว่าโอเล่นเล่น เล่นเล่นละขอฝากความไม่มิตรเอาให้ติดพัวพละกอมกันเป็นก่อนไปนอนนำอายเมียหลังของพี่ถึงเด้อพี่ถึงเด้อพี่ถึงสิมีหมื่นแต่สินำขัวฝ่าฟันหากมีสิ่งกีดกันปันต่อล้อโลดเอาให้จดราคาน้องจังสิยอมมันในบ่สนแก่มันและบ่หวังของมันง่ายสงครามเด้อสงครามเด้อสงครามยาหัวใจอย่าให้คนซาถึงซาแล้วจังสิหนี เจ้าเสียตีคอยสิตามไปส่งเจ้าเสียตีคอยสิตามไปส่ง ปอดปงลาบ้างไหมในอุราปอดปงลาบ้างไหมในอุราหรือว่าพันระยะของพี่จะเสียใจ ขอเป็นเพื่อนร่วมทางจะได้ไหม ว่ามันมีพันระยะละติเมียหมอลำผู้ชายมีไป ฮะ อันมีติสาธุเด้อ บัดว่าเออท่านได้มีอีหลีติเดียวเนี่ย โอ้รูปรอปานนี้บ่มีเมียเป็นแต่เสียบ่แม่ หรือว่าพันระยะของพี่จะเสียใจ ขอเป็นเพื่อนร่วมทางจะได้ไหม ขอเป็นเพื่อนร่วมทางจะได้ไหมหรือว่าพี่เสียใจเมื่อไปเห็นหน้าแฟน รักแท้รักแน่ใจจง รักแท้รักแน่ใจจงหากคุณพี่ตกลงฉันจะไปส่งเธอรับรักบ้างไหมจะไปส่ง รับรักบ้างไหมจะไปส่งคิวกุ้งขอจงปราณีหากคุณพี่เห็นนี่ขอให้จงบอกมาภาษาเกี่ยวภาษาเกี่ยวไทยเราสับแน่พีจังหวะบ้านแต่มาลงปอนใส่กันใส่กันมาลงปอนใส่กันนะ เอออย่าสมาเฟียคอยหลายถอ มื่อนี้มันแหงห่อนแหงเอาอยู่เนาะแม่เนาะเฮียมันกะอยากสิออกหลายก็ชูมือจักหน่อยกินตนกินโตก็ได้อันนี้ละเกี่ยวพ่อหอมปากหอมคอฝากตอนพี่ฝากตอนนอกธรรมดาเพิ่นว่านุ่มและสาวดาวและเดือนมาพอกันไหมจังสี่เกี่ยวฝากหักฝากเพลงฝากตอนพี่น้องผู้อยู่ด้านหน้าเวทีหาเทียยกสองยกสามมาเล่นนิทานมันจังบ่อยากอายกันหาบัดนี้หาหมองอ้วยหมองลงสะก่อนหมอแคน หมอแค้นโจอีน้อยไส้จุค่ะ ผู้บ่าวทางเมืองบุรีรัมย์ของเฮา ลูกเมีย บ่ทันมีได้เนาะเออเออบ่ทันมีแต่ว่าปีหน้าปีฮื้ออาจสิมีก็ได้ มา อาลานีฮานีขนอซ้ำนีสะก่อนนอลุงสิจุงกะลังผู้ฟังมันเดินเสเดินไปนะอาหาก่อนละมาต่อเดินไปนะอาหาก่อนละมาต่อเอาละนอเอาละนอฮานีฟังไปบอนเดินฮันนึกมาแล้วอากาศพายเพลินเสเลยเดินตรงเป่าไปแค่น้อยอ่านหนังสือลายใส่เป่าแค้นเสือพลอยพลอ ย เออเอยเป่าแค้นเสียงพ่อยพ่อยสาวนั่งเก่าเข้าใส่นี้ไปชมป่าไม่ปิดทันทีทันละผู้ออกจากหันก็เลยลำแลเลียวมีกะยอมทั้งบางแค่ทางกลางดาวจังแล้วว่ามือขวาเอาลำเดือนหอมหัวละเออนั่นเด้อดังมือปิดสมานางน้องนางเศร้าดงเงยดงดงเงยดงมึงสร้างหอมอดเอามีตั้งแต่แนวเดียวแนวเดียวแนวเดียวสาวนางเที่ยวทางลัดป่าพงดงกวางสกุณามันพงอภัยเดดันป่าหรือแม่นเสือสาสังหาน้ำเป่าพีดพีหรือแม่นเสือสาสังหาน้ำนอแนวคนจังในเอาต้นเขียวผู้เดียวเดียวนั้นผู้ได้ยินเสียงน้ำมาเดินนั่นนั่นต่อยอนั่นนานั่นนาขยอกขายกย่างใหญ่เดินเลยอย่าบอกซ้ำได้ยินเสียงนกเขาแก้มบางว่าละมันมาอ่อแอขันงาให้ทั้งงอมัดฟังไปฟังมามาเป็นเสียงชายเอิ้นมานางเอ้ยท่าไอเน่ไอเน่ไอเน่เด้นอนวลเอ้ย